สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องฝนทางช่องมิตซูจัดให้ค่ะ วันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าทีเด็ดเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องฝนจะพาไปดูตัวนี้เลยค่ะไทรทันสปอร์ตตอนเดียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้นะคะ เป็นตัว model year สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะรถตอนเดียวนะคะ จะมีแค่สองสีนะคะ จะเป็นแค่สีบรอนซ์แล้วก็สีขาวนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันจากตัวด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้มันก็จะแบบเดิมๆของเขาอยู่แล้วนะคะ เป็นสีดำดำมันจะเป็นดำด้านนะคะ มันจะเป็นสไตล์หน้าดุของเขาอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ แต่เราจะเพิ่มเข้าไปให้ก็จะเป็นตัวไทรทันสปอร์ตนะคะ ติดตัวฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ใส่ตัวครอบไฟหน้าดำด้านเข้าไปให้ แถบแดงเข้าไปให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวรถเดิมๆจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่เราใส่เพิ่มเข้าไปให้ลูกค้านะคะ เพื่อที่การใช้งานจะได้ครบครันนะคะ ส่วนด้านข้างตัวนี้นะคะ คิ้วล้อ หก นิ้วแบบดำด้านแบบหมุดนะคะ ใส่เข้าไปให้ นี่เลยค่ะ ตัวล้อแม็กตัวจะเป็นตัวหยดน้ำนะคะ ขอบ สิบหก พร้อมยางฮันคุกนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ไม่ติดนะคะ ตัวนี้ ไม่ติดซุ้มนะคะ พร้อมใช้งานได้แบบลุยๆยาวๆเลยค่ะ ด้านข้างมากันที่ด้านข้างค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวดูจากด้านล่างกันก่อนนะคะ ด้านล่างตัวนี้นะคะ เราจะใส่เข้าไปให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบันไดข้างเหล็กนะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะคะ พร้อมใช้งานแบบยาวๆเลยค่ะ ด้านด้านบนตรงนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะใส่เข้าไปเป็นตัวเบ้ารองมือนะคะ ส่วนตัวมือดึงตัวนี้มันก็จะเป็นสีดำด้านที่มาจากตัวรถอยู่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวเบ้ารองมือสีดำด้านเข้าไปให้ เพื่อที่จะให้มันดูเข้ากันนะคะ ใส่คิ้วกันสาดเข้าไปให้ ติดฟิล์มเข้าไปให้นะคะ ฟิล์มตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกเองได้นะคะ ว่าจะชอบมืดชอบสว่างแบบไหนนะคะ แต่ว่าฟิล์มที่เราแถมให้ลูกค้าเราจะแถมเป็นฟิล์มเซรามิกใส่เข้าไปให้นะคะ เนี่ยค่ะ มากันที่ด้านหลังด้านข้างด้านหลังกันค่ะตัวนี้ เราจะใส่เป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะดำด้าน แถบแดงไททันนะคะ คิ้วล้อหกนิ้วเนี่ยค่ะ ดูตัวล้อดูซุ้มค่ะ ดูช่วงยกห่างกันนะคะบรรทุกหนักได้แบบสบายๆเลยค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวออโต้นะคะ มันจะเป็นตัว สี่คูณสี่ diff lock นะคะ ด้านหลังก็จะใส่เข้าไปให้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวครอบไฟท้ายดำด้านนะคะ ส่วนมากันที่ด้านตรงนี้กันด้านล่างตรงนี้กันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะของ Outlander นะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ใช้งานได้แบบยาวๆ แล้วก็ทนทานจริงๆค่ะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ ไฟส่องสว่างด้านหลังค่ะ แล้วหูหูดึงตรงนี้นะคะ หูลาก นะคะ ตรงนี้ก็ใช้งานได้จริง ตรงนี้ก็ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะตัวนี้เป็น เป็นกันชนท้ายตัวใหม่นะคะ ตัวนี้คือเพิ่งจะได้ติดให้ลูกค้าเลย เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตัวนี้ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้องฝนจะพาไปดูออปชันข้างในว่าตัวคัสซีตัวนี้มันจะมีอะไรกันบ้างนะคะ เปิดกันเข้ามาเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบเสียบนะคะ แต่ว่ามันจะมีระบบเสถียรภาพการทรงตัวให้นะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังให้ นะคะแล้วก็ระบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ มีระบบขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อ แล้วก็สี่ล้อ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อสองล้อ แล้วก็สามารถใช้ได้ตาม สภาพของถนนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสองล้อหรือว่าสี่ล้อนะคะ แล้วก็ส่วนหน้าจอตัวนี้จะยังเป็นหน้าจอวิทยุให้นะคะนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว ตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะสำหรับลูกค้าที่ ต้องการใช้งานแบบ ทนทานใช้งานแบบบรรทุกนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะแนะนำเลยนะคะ เป็นตอนเดียวสี่คูณสี่นะคะ แล้วก็เราจะออกไม่ว่าลูกค้าจะอยากออกรถแบบเดิมหรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะคะ สามารถ ทักเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนแบบไหนนะคะ แล้วก็เราก็จะมีแนะนำให้ลูกค้าว่าจะต้องแต่งแบบไหน ซึ่งเหมาะกับการใช้งานของลูกค้านะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะน้องฝนต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพจ แล้วก็ YouTube ของน้องฝนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่มาออกรถกับเรานะคะทำให้เรานะคะติดอันดับ top sales ของโชว์รูมนะคะสามเดือนซ้อนแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะลูกน้องฝนต้องขอตัวลาไปก่อนกับรถเจ้าตัวไทรทันตอนเดียวสี่คูณสี่ตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ